มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกนะเห็ดปวกถืกฝนเห็ดปวกถืกฝนเห็ดปวกตากฝน อ่าเอากีบออกนั่นเอาเห็ดปวกจิกค่ะเห็ดปวกจิกปวกจิก
ดอกเท่าอีหมวยไปขายตัวนี้ บ่
อืม อืม นะขานะ พี่น้องอีก อ่าเห็นบ่บ่
ฮะคือมีหน่อยแท้
มันสิมีใหญ่ไปอีกอยู่ โอ้ย ยุงกับพ้นยุง ฝนตกมันก็แล้วนี่พี่น้อง นี่แอบออก เป็นไงกระตาเด้อพี่น้องได้มีหยังแน่ อืม เจ้าได้หยังแน่กระตาเจ้าน่ะเนาะ เด้อ
เดี๋ยวเด้อ
เปิดกระตาออกเด้อ
อยากเบิ่งกระตาข่อยบ่
อืม กระตาเจ้าได้หยังแน่
เห็ดแล้วพุ่นน่ะเห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อยตาดอกใหญ่ๆพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อยก็ได้
ว่าสิบ่เก็บดอกมันดอกใหญ่เห็ดปวกไก่น้อยอิหยังบุ
ไปได้เห็ดก้นคกพี่น้อง เห็ดก้นคกพุ่นน่ะเต็มอยู่ เห็ดก้นคกก็มีเห็ดปวกก็มีปนกัน อืม คนละตาคนละ นั่น หาอีก เอาอยู่ติ
เอาโลดแล้ว
เอาเอาทำไมสั่น
มันแข็งดิ
มันสิเอา
มันบ่ได้อ่อนเดะมันแข็งอยู่แค่มันถูกฝนซื่อๆ
แข็งอยู่ติ บ่ ในที่สุดข้อยเกิดมาเจอไก่น้อยอีกค่ะไก่น้อยแต่ว่าดอกใหญ่ใหญ่ไก่น้อยอิหยังมันดอกใหญ่แท้มันสิได้เอาตัวพี่น้องดอกใหญ่ปานน่ะป้า ไก่น้อยอิหยังมาดอกใหญ่แท้ปานเห็ดปวกจิกพุ่นนี่น่ะพี่น้องโอ้ยขาดจ้อย ปานเห็ดปวกจิก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะดอกใหญ่อีก พุ่นน่ะขาก็ใหญ่อีก ฝนตกหัวก็แล้วพี่น้องตกแล้วก็แดดออกน่ะ พุ่นน่ะ ขาแม่ พุ่นน่ะ เห็ดปวกไก่น้อยหยังมันดอกใหญ่แท้ เป็นน้ำดินมัน ก็เลย ต้องได้เอาเพราะว่าดอกใหญ่เสียดายคันดอกน้อยใหญ่ก็ขี้คร้านเก็บ อันนี้ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง เอ้ยนุ่มเอาโลติฮะ พาไปเบิ่งทางอันนี้พี่น้อง พอก่อน ไก่น้อยตากฝนพี่น้องไก่น้อยตากฝน ไก่น้อยตากฝน น่ะ ไก่น้อยแต่ว่าใหญ่อยู่เดิพี่น้องใหญ่อยู่ น่ะ ขาใหญ่อยู่ ไก่น้อยหยังมาดอกใหญ่แท้
อือ
เบิ่งทางนี้อ้าบ่แม่นแต่ไก่น้อยมันไก่ใหญ่ก็มี
อืม
<laughs> เอาแม่
ไก่จน
เอาไก่ใหญ่ไก่จนตาถึกฝนเฒ่าเบิดละ ไก่จนก็มีอันนี้ดูดีอยู่
จะขึ้นซะนั่นเตี้ย
อย่าขึ้นเลย
ถือฝน
นี่ถือฝนเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกเบิดคืนบ่เว้น ยามเว้นยังตกอีกอยู่พุ่นน่ะนี่ก็เปื่อยแล้วนะกำลังขึ้นแต่ว่าเปื่อยละไปเอาอย่าเอาไว้เป็นเชื้อ เก็บโลดเด้อผู้ใดเก็บไก่น้อย <laughs> ข่อยเซาเอาแล้วดอกใหญ่อยู่ดอกพี่น้องดอกใหญ่อยู่เก็บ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 ไก่น้อยเอากิ้มอยู่สมอไก่น้อยก็ได้
อืม
ต้องกิ้มดอกนึงว่าสิกิ้มเด้สิสิไปกิ้มมันหยังซั่นน่ะข่อยว่า ไก่น้อยไก่ใหญ่เอาคลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ
งามก็ดอกให้หัวไก่น้อยสั่น ขาวจุปูจุปีอยู่